ชาตินำชัยวันนี้เจอกับเพชรน้ำงามไปไงเคยปะทะ过ไหมไม่วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ยสิล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่วันนั้นร้อครับวันนี้ปล่อยๆมาชกกันดิไม่คือ้มองถอนอ๋อกูชกถอนไปก็เลยมามาแทนนะเราไปซ้อมอยู่นะอันนี้วิชาไม่ใช่ครับอ่ะวิชาตะกี่วันนะซ้อมมาซ้อมมาตลอดเรายังไงสไตล์ฝีมือเพชรน้ำงามนี่เขาตายไงฝีมือเหมือนกันรถสูงเท่าไหร่เอ้า น้ำหนักของเราปล่อยหกสิบปีนี้อายุรอบนี้คุมมากี่โลสองสามโลอ้าวเด็กจากจังหวัดวีดาบฝากทางบ้านเชียร์ในกู้เอกวันนี้ปากุนด euh, ้ครับน so ีเต็มที่นะขอชูดีครับอ่าโอเคเพชรงามวันนี้เจอกับอะไรชาติใจเรามาแทนเขาไหมเนี่ยอันนี้โปรแกรมเต่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็คือซ้อมอยู่ที่ ผีเคนะโห้ยเราหลักๆเราปั๊บมื่อไร่ในใครอ่ะบันดี้เลยเอาบันดี้เลยบันดี้เลยที่ชอบชอบอ่ะตัวใหญ่ใหญ่อ่ะหลายคนมันก็ใหญ่ทุกคนล่าสุดล่าสุดรับร้ายเมื่อไงอ่ะบุกบุกไทยพวกอะไรอ๋อเอาเราชกมวยมันได้กี่ร้อยได้สามร้อยกว่ามีไหมถึงนะสามไฟล่าสุดเป็นไงผลงานเราชนะหมดไหมแพ้หมดท่านี้เจออาจารย์ท่านี่สามยกของเรานี่ดูดีตลอดเลยนะ สี่ห้านี่มันแต่วันนี้ร่างกงร่างกายกับรอบที่แล้วอันไหนดีกว่าน่จาจะดีกว่าดีกว่าน,นะอ้าวเ,เราเราล่าสุดแพ้ใครไวนะ้นั้นแพ้ชัยครับแพ้ชัยนะที่ไหนวันที่ที่ลำเนินที่ลำเนินนะอ้าวเราเป็นคนจากจังหวัดบ <น S 2> อ่ะบอกทางบ้านเชียร์นายกุเอกวันนี้ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเช่าบนนะพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเชียร์ผมด้วยครับไปนี้ผมจะแจ้งเก็บให้ได้น้ำหนักกี่ปอยทีนึงหกครับโอเคของบ้านน้องชายขอชูดีครับ